สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับวันนี้ครับมาเรียนรู้ครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับหรือเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับนี่คือบรรยากาศภายนอกครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปเดินข้างในครับด้านนอกจะมีไดโนเสาร์เยอะแยะไปหมดเลยครับเป็นหุ่นครับเป็นหุ่นครับแล้วก็มีโครงกระดูกครับมีไข่ไดโนเสาร์จำลองครับเยอะแยะไปหมดเลยครับควรพาเด็ก มาดูที่นี่ครับดีมากๆเลยครับ ภายในครับห้องเย็นติดแอร์สบายๆนี่คือบรรยากาศด้านนอกครับมีไดโนเสาร์ครับเยอะแยะครับเยอะแยะแล้วก็สวยครับสีสันสวยงามมากๆเลยครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเขาเริ่มโครงการเมื่อปี 2538 นะครับแล้วก็เปิดให้ทุกคนเข้าเยี่ยมชมครับในปี 2550 นะครับเราจะเข้าไปด้านในครับเราก็ผู้ใหญ่เสีย 50 บาทเด็ก 20 บาทนะครับเราก็จะเจอฮะไดโนเสาร์แพรวาครับแล้วก็เจอครับไดโนเสาร์โปงลางครับ สวย สวยสันมากครับสวยจริงๆครับยืนรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปด้านในครับเข้าไปด้านในเราก็จะไปเจอครับไปเจอไดโนเสาร์ต้อนรับอยู่ครับที่เรียกว่าไดโนเสาร์สยามโมไทรันนัสครับหรือว่าอีสานแอนซิสนะครับนี่คือบรรยากาศครับฮะยืนอ้าปากครับอ้าปากเลย มีเสียงครับมีส่งเสียงคำรามนะครับ ดูน่ากลัวครับตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กครับเด็กที่เข้ามาก็พ่อแม่ก็คอยบอกลูกนะครับว่านี่มันคือหุ่นจำลองไม่น่ากลัวนะครับเราก็จะมาที่ห้องทรงงานครับขององค์พระเทพครับแล้วเราก็จะมาดูครับหินครับหลากหลายหินครับณสถานที่แห่งนี้นะฮะเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด7โซนครับเป็นโซนเกี่ยวกับโลกการกำเนิดโลกแล้วก็เกี่ยวกับธรณีวิทยาครับก็คือว่าวิทยาศาสตร์ครับมาสถานที่แห่งนี้ครับสายมูครับสายมูไม่มีนะครับมีแต่เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของการค้นพบเรื่องจริงทั้งนั้นแหละครับนี่คือบรรยากาศครับพี่วุฒิก็จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นได้ดูนะครับเพื่อว่าเป็นไกด์ไลน์ในการมากาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์แห่งนี้นะครับเป็นจังหวัดเล็กๆของทางภาคอีสานนะครับแต่ว่าเขาโด่งดังมากครับโด่งดังในเรื่องการขุดพบครับฟอสซิลหรือว่ากระดูกไดโนเสาร์นะครับ เขาค้นพบภายในจังหวัดฮะทั้งหมด8สายพันธุ์นะครับและสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับที่ดีที่สุดของ ในเขตอาเซียนแห่งนี้นะครับคืออาเซียนประเทศใกล้ๆเพื่อนๆบ้านเราครับประมาณเท่าไหร่10 กว่าประเทศนะครับของเราดีที่สุดนะครับยิ่งใหญ่อลังการครับเดินเข้ามาด้านในครับเปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายๆครับพาบุตรหลานครับเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับไดโนเสาร์แล้วครับพี่วุฒิไปดูไดโนเสาร์มานี่เยอะมากเลยครับเยอะจริงๆเลยครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูไดโนเสาร์นะครับหลากหลายสายพันธุ์ก็เข้ามาดูในช่องของพี่วุฒินะครับมีครับไม่ว่าจะเป็นที่สวนนงนุชก็เยอะมากครับแล้วก็ที่อื่นๆอีกครับไปทางอีสานไปทางขอนแก่นครับแล้วก็มากาฬสินธุ์เนี่ยจะมีไดโนเสาร์เยอะฮะถิ่น แห่งไดโนเสาร์ครับและเราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเราก็ตื่นตาตื่นใจมากๆครับจากแสงสีแล้วก็เสียงครับแล้วก็จะมีโครงกระดูกครับโครงกระดูกจะเป็นที่จำลองด้วยแล้วก็เรื่องจริงบ้างฮะสวยครับสวยจริงๆเลยครับเด็กๆที่ชอบไดโนเสาร์ครับคนที่ชอบดูฮะ Jurassic Park เนี่ยก็มาที่นี่ฮะจะเจอไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์บางพันธุ์นี่ดุมากๆเลยครับ บางตัวก็ส่ายหัวได้ครับมีส่งเสียงคำรามครับ มีเสียงมี sound ประกอบครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับเข้ามาศึกษาธรรมชาติครับศึกษาว่าการเกิดกำเนิดของโลกแห่งนี้ครับเกิดมาเมื่อหลายพันปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาถึงยุคของไดโนเสาร์ครับ จนกระทั่งไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปนะครับมันเกิดได้ยังไงครับนี่พี่วุฒิก็อ่านคร่าวๆมาครับไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปก็เมื่อโอ้โหหลายร้อยล้านปีมาแล้วนะครับเขาเกิดจากครับเมื่อดาวเคราะห์ร้อนร้อนเพราะอะไรหรือร้อนเพราะว่าภูเขาไฟครับเกิดระเบิดกันเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วก็บางส่วนครับถูกอุกกาบาตขนาดใหญ่วิ่งชนโลกฮะสมัยก่อนเขาไม่เรียกว่าโลกเขาเรียกว่าดาวพระเคราะห์ฮะชนดาวพระเคราะห์จนเกิดฝุ่นละอองหนาแน่นฮะแสงแดด ไม่สามารถส่องเข้ามาได้ครับก็ทำให้สัตว์มีชีวิตในยุคไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ตายไปหมดเลยครับ ก็เลยต่อมาก็เลยก่อเกิดเป็นอีกยุคหนึ่งฮะเขาเรียกว่ายุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับก็จะเกิดมาอย่างนี้ฮะแล้วเกิดการ พัฒนาขึ้นมาแล้วเขาเกิดหลังจากที่โลกเย็นเรียบร้อยแล้วครับไดโนเสาร์ตายไปหมดแล้วครับพอโลกเย็นขึ้นมาแล้วก็เกิดการพัฒนาก่อเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาก็เกิดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนกระทั่งเกิดเป็นมนุษย์ฮะมันเป็นมนุษย์ก่อนที่จะเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นคล้ายๆลิงฮะลิงกลายพันธุ์มาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นไพรเมตคือลิงที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์แล้วก็ต่อจากไพรเมตมาก็กลายเป็นมนุษย์จนกระทั่งมนุษย์ครอบครองโลกณปัจจุบันนี้ครับนี่คือบรรยากาศครับแล้วพี่วุฒิก็เล่าเรื่องราวถึงได้บอกว่ากดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับไปชมครับหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าไปวัดอย่างเดียวครับไม่ได้ไปทะเลครับไปทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วแต่ฤดูกาลและโอกาสครับหน้าฝนนะครับเราก็หนีฝนมาเข้ามาในห้องแอร์เย็นๆสบายๆครับ เขาจะมีเรื่องราวต่างๆฮะให้เราศึกษาครับศึกษาคนครับบางคนที่ชอบเกี่ยวไดโนเสาร์นะพี่พูดว่าเข้ามาอยู่นี่ทั้งวันเลยเข้ามาทั้งวันสบายๆนะครับเสียค่าเข้ามาครับนะครับ50 บาทนะครับ50 บาท เด็ก20 บาทนะครับเขาเปิดเวลา 9:00 นถึง 16:30 นาฬิกาครับคือ 4:00 นนะครับแล้วก็เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับวันจันทร์หยุดนะครับอย่าลืมนะครับมาวันจันทร์ก็จะมาเกอร์เข้ามาไม่ได้ครับเข้ามาศึกษามาเกี่ยววิทยาศาสตร์มาเกี่ยวการเรียนรู้ครับสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ครับจากเดิมเป็นยังไงกลายพันธุ์มาเป็นยังไงเนี่ยระยะเวลาครับทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายพันธุ์ได้นะครับแต่ระยะ ระยะเวลาไม่สามารถทำให้พี่วุฒิลืมทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านนะครับพี่วุฒิก็ถ่ายทำเอามาฝากทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับพี่วุฒิเผื่อแผ่ครับเผื่อแผ่ครับพี่วุฒิดูแล้วทางบ้านเขาได้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศภายในครับเข้ามาเรียนรู้ฮะเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับมีการแปลสภาพมาเปลี่ยนสภาพมาครับไม่ว่าจะสัตว์บกสัตว์น้ำก็มีฮะสัตว์น้ำก็มีสารพัดครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันครับในสถานที่แห่งนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับนี่คือลิงลิงการพัฒนาของลิงลิงเขาบอกว่าลิงมีพัฒนาขึ้นมาเป็นมนุษย์ครับเป็นมนุษย์ไพรเมทครับคำว่าไพรเมทก็คือมนุษย์สัตว์ฮะสัตว์ที่มีลักษณะกึ่งคล้ายคนครับนี่คือบรรยากาศเห็นไหมจากลิงตัวเล็กๆขึ้นมาก็เดินขึ้นมาเรื่อยเดินเดินเป็นลิงก็ลิงตัวใหญ่กลายเป็นคนเนี่ยคนขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาฮะจนกระทั่งเป็นไพรเมทสุดท้ายไพรเมทคือสัตว์ฮะสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับคนที่จะเป็นคนขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่าไพรเมทครับอย่างที่เราไปที่กระบี่ฮะกระบี่ไฟแดงก็จะมีไพรเมทคอยถือไฟแดงครับหน้าตาขมึงถึงอึงเลยคอยรักษากฎระเบียบ ของการจราจรที่กระบี่ฮะนี่คือบรรยากาศเห็นไหมฮะจากลิงขึ้นมาก็กลายมาเป็นคนเนี่ยนี่คือบรรยากาศครับแล้วพี่วุฒิจะพาทุกคนครับเข้ามาที่หลุมขุดครับหลุมขุดภูกุ้มข้าวนะครับซึ่งมีตำนานเล่าครับ หลวงปู่หาท่านมีกุฏิอยู่ย่านนี้ท่านนิมิตว่าเมื่อคืนเกิด มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่แล้วมีแสงว่าไฟวับวาบฮะตื่นเช้ามาฝนตกฮะฝนตกลงมาก็ทำให้กระดูกไดโนเสาร์ส่วนหนึ่งฮะไหลลงมาที่หน้ากุฏิของท่านท่านก็เลยเก็บไว้ฮะแล้วก็ให้ทางการมาดูมาพิสูจน์ครับมาพิสูจน์เสร็จว่าก็รู้ว่าเป็นกระดูกไดโนเสาร์ครับก็เลยเกิดการค้นพบค้นหาขึ้นมาก็เป็นที่มาของการตั้งของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับถึงได้บอกว่าหลวงปู่หาครับเป็นจุดกำเนิดของไดโนเสาร์ที่แห่งนี้แล้วก็ที่อื่นๆอีกนะครับนี่คือบรรยากาศครับพี่วุฒิก็ถ่ายทอดมาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมได้ดูครับนี่คือภายในครับพิพิธภัณฑ์ครับหลุมขุดครับห่างจากบริเวณพิพิธภัณฑ์สิรินธรมาไม่มากนะครับขับขึ้นเขามาประมาณ300เมตรครับความสูงนะครับ300เมตร เข้ามาทางวัดครับสกาวันครับหรือว่าวัดภูกุ้มข้าวนะครับนี่คือบรรยากาศภายในครับเขาจะมีแหล่งเรียนรู้แล้วก็มีหลุมขุดเป็นกระดูกไดโนเสาร์แท้ๆจริงๆนะครับเรามาชมครับชมของจริงของแท้ที่หลุมขุดได้นะครับแต่ที่เห็นโครงกระดูกนี่คือมือภาพจำลองนะครับเขาจะมีเรื่องราวมี ต่างๆนานาครับไดโนเสาร์ของกาฬสินธุ์นี่มีทั้งหมด8สายพันธุ์นะครับประเทศไทยมี8สายพันธุ์ครับส่วนใหญ่จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับนี่คือกระดูกไดโนเสาร์ของจริงครับของจริงจริงๆที่เขาขุดได้ครับขุดได้แต่ละที่แต่ละที่แล้วก็รวบรวมมาที่เอามาเก็บไว้ใครอยากดู กระดูกไดโนเสาร์ของจริงต้องมาที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ หรือว่าไปที่นู่นก็ได้ที่ขอนแก่นก็ได้ฮะที่อำเภอภูเวียงภูเก่าแถวนั้นก็แหล่งไดโนเสาร์เยอะแยะไปหมดนะครับจะมีรอยเท้าไดโนเสาร์นี่คือ ฟอสซิลหรือกระดูกฮะกระดูกที่เขาขุดขึ้นมาครับเขาแสดงไว้ฮะแสดงไว้ในอาคารแห่งนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะเอาภาพเอาสิ่งดีๆเอาสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอะไรผิดพลาดพลั้งประการใดยกโทษและอภัยซึ่งกันและกันครับบางทีพี่วุฒิก็พูดเล่น หยอกเล่นกันไปนะครับสนุกสนานเฮฮาไปนะครับไม่เครียดครับยิ่งให้ยิ่งมีครับพี่วุฒิแบ่งปันครับยิ่งให้ยิ่งมียิ่งตนียิ่งจนพี่วุฒิบอกเสมอมานะครับพี่วุฒิเป็นคนให้ครับมีวาสนาในการเดินทางพี่วุฒิก็เผื่อแผ่ให้ทุกคนได้ดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม